เซนครับ Official
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับโต้อลิสนั่นเองเนาะ วันนี้เนี่ยโต้ก็จะมาแจก mod Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition นั่นเองนะ โดย mod เนี้ยเนี่ยโต้มาแจกถึงสาม mod เลยนั่นเอง ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โต้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ซึ่ง mod แรกเนี่ยก็คือ mod เกี่ยวกับเจ้าฉลามนั่นเอง ซึ่ง mod นี้นะคะ ชื่อ mod ว่า Bio Shark นั่นเองเนาะ ก็ mod นี้เนี่ยจะมีฉลามมาให้เราถึง เจ็ด สายพันธุ์ แล้วก็จะเป็นฉลามที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นสัตว์ตัวใหม่ ถ้าเราเล่น add-on นี้ด้วยเนาะ งั้นจะมีเจ้าตัวอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าที่ทุกคนเห็นก็คือเจ้าฉลามเนี่ย spawn ตามธรรมชาติด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่า spawn ตามคลองหรือเปล่านะ แต่อันนี้ถ้าดูเนี่ยจะเป็นทะเลนะคะ ก็ spawn เช่นกันเนาะ เห็นไหมว่า โอ้โห มีฉลามหลากหลายสายพันธุ์มากมายเลย มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าสายพันธุ์แรกของเราเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวอะไรบ้าง ขอ ขออนุญาตหา เอ่อ ที่ร่มๆก่อน อ่ะ ตรงนี้ ที่ร่มๆอะไรล่ะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็เป็น bull shark นะคะ แต่ก็ไม่รู้ดีว่าชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร โอ้โห อุ้ย bull shark จริงๆค่ะ มันมีสี อ้าว เอากัดกันแล้ว อ้าว สงสัยไม่ถูกกันมั้งคะเนี่ย bull shark จริงๆค่ะ ลำตัวดูเรียวมาก เอาจริงๆ ถ้าอยู่ในชีวิตจริงเราเนี่ยก็คือแบบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นอกจากเราจะมี bull shark แล้ว โอ้โห ดูโหดร้ายนะ bull shark เนี่ย นอกจากเราจะมี bull shark แล้วนะคะ เรายังมีเจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ Black Tip Shark นั่นเองนะคะ Black Tip Shark คืออะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้เหมือนจะแบบว่ามีสีดำๆ แบบแบบเขาจะเขาพูดยังไงดี สีดำๆแต้มตรงครีบด้วยค่ะ เห็นป้าว่าจะดูแบบเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นเนาะ นี่น่าจะ เอ่อ เป็นที่มาของชื่อเรียกที่ชื่อว่า Black Tip Shark นั่นเองเนาะ โอเค นอกจาก Black Tip Shark แล้วเนี่ย ก็ยังมีเจ้า Cat Shark ก็ Cat Shark เหรอ ฉลามแมวเหรอ จริงสิ เขาก็เรียกว่าฉลามแมวจริงเหรอ โอ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย ดูน่ารักไปเลย แต่ดูไม่ค่อยมีพิษภัยเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นทะเลเนี่ย เอาจริงๆ เราไปที่ทะเลเราก็ไม่ค่อยอยากเจอฉลามเท่าไหร่เนาะ อย่าเจอฉลามเลยแหละ ก็ขอเล่นแบบสงบสงบเถอะเนาะ ต่อไปเนี่ยก็เป็น Tiger Shark นั่นเอง Tiger Shark เนี่ยจะค่อนข้างดังอยู่ ก็คือฉลามเสือนั่นเองเนาะ โอ้โห ฉลามเสือเนี่ยก็เป็นฉลามอีกชนิดหนึ่งที่ดุร้ายเหมือนกัน นี่นี่เห็นปะเห็นปะเออ เอาจริงๆลำตัวไม่ค่อยต่างจากฉลามขาวเท่าไหร่เลยเนี่ย แต่ก็นั่นแหละ ก็เป็นฉลามเหมือนกันนะเนาะ ความแตกต่างก็อาจจะไม่ค่อยได้ต่างกันมากเท่าไหร่นั่นเอง โอเค ตัวต่อไปเนี่ยก็คือ อ้าว Tiger Shark เหมือนกัน เอามาสองอันเหรอ อ้าว แปลว่าฉลาม เอ้ย ฉลามอะไรเหรอ แปลว่าฉลามเนี่ยมีแค่หกชนิดหนึ่งเนี่ย อ้าว แปลว่าเราบอกผิดแฮะ โอเค ต่อไปเนี่ยก็คือ Great White Shark Great White Shark เนี่ยก็คือฉลามขาวนั่นเองเนาะ นี่เดี๋ยวต้องหาที่โล่งๆ อ่า น่าจะเป็นตรงนี้ อ่า ฉลามขาวนั่นเองค่ะ นี่แน่ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ฉลามขาวเนี่ยก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ แล้วก็ดุร้ายมากๆ แถมยังเป็นฉลามที่ตัวใหญ่มากๆด้วยนั่นเองนะ โอ้โห ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ท้องทะเลของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้มีเท่าไหร่ แต่ก็ทำไงก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเป็นแบบสมดุลของธรรมชาตินั่นเองเนาะ โอ้โห ฉลามขาวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนฉลามตัวสุดท้ายนะคะ Treasure Shark แต่ต้อง Treasure กล่องสมบัติเหรอ เอ๊ะ อยู่ไหน ตัวนี้เหรอ อ๋อ ตัวนี้นั่นเอง โอ้โห ฉลามตัวนี้เนี่ย ก็ดู โอ้โห หางเขาจะยาวเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย ตรงครีบท้ายแบบของเขาเนี่ยจะยาวเป็นพิเศษเลยนะ แล้วดูแบบว่ายช้ามากๆเลยเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับแอดออนฉลาม โอเค เราไปดูแอดออนถัดไปกันดีกว่าค่ะ โอเค เรามาถึงแอดออนที่สองกันแล้วนะคะ ซึ่งแอดออนที่สองเนี่ยก็คือเจ้า Beeper นั่นเอง แอดออนเนี่ยมีชื่อว่า Beeper อ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่า Beeper คืออะไร มันคือ Beaver หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แอดออนนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันก็คือเจ้าผึ้งที่ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นเจ้า Creeper นั่นเอง อาจจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยเนาะ นี่เดี๋ยวโต้จะเสกให้ดูเลยนะ นี่ก็จะเป็นเจ้าผึ้งที่มีหน้าตาเหมือน เอ่อ Creeper แถมบินไปไหนมาไหนได้ด้วย แต่โต้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราคิดแล้วเราจะ เอ๊ะ ตอนเรามาเจอเรามันจะระเบิดหรือเปล่านะคะ โอ้โห แต่ท่าทางถ้าดูอย่างนี้เนี่ย โต้ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหม อื้อหือ เจ้า Beeper ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอลองเปลี่ยนเป็นเกม Survival แล้วกันเนาะ เออ เกมโหมด Survival เนาะ โอเค อึ๊บ โอเค ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเกมโหมด Survival แล้วเนี่ย เหมือนผึ้งจะไม่ ไม่สนใจเรา ก็สนใจนะ อุ้ย โอ้โห บินมาระเบิดต่อหน้าเราเลยค่ะ แบบว่าเจ้า Beeper เนี่ยนะคะ ความสามารถของมันไม่ใช่การต่อย แต่เป็นการมาระเบิดนั่นเอง แล้วก็ไม่ได้ชาร์จบอกเราด้วยนะ ก็คือบินมาระเบิดใส่เราเลยนั่นเองเนาะ อื้อหือ ดูอันตรายมากๆเลยนะเนี่ย สวัสดีจ้า เนี่ยเห็นป่ะพอเขาจะบินมาปุ๊บ เขาจะระเบิดใส่เราเลยค่ะ แต่พอดีเนี่ยโต้ เอ่อ น่าจะเปิดพิษฟูไว้อยู่ก็เลยไม่ได้เป็นอะไร อื้อหือ ดูสิ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ แบบนี้เนี่ย ถ้าเราเจอตอนแบบเล่นเอาชีวิตรอดปกติก็คงไม่น่าจะรอดแล้วล่ะค่ะ โอเค โอ้โห จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ เราลองมาทำ challenge อะไรแบบเล่นๆกันดูไหม ก็เดี๋ยวเราจะเสกเจ้า Beeper ให้เยอะๆไปเลยเนาะ ให้มันอยู่ในบริเวณนี้แหละ เยอะๆไปเลย แล้วเราก็มาดูกันว่ามันจะระเบิดได้แบบมโหฬารขนาดไหนกัน แต่ดูท่าทางการระเบิดแล้วจะไม่ค่อยทำให้บล็อกเสียหายมากนะคะ ก็นั่นแหละเนาะ ก็น้องมันตัวเล็กนี่นา อ่ะ มาเลย ฮึบ โอ้โห ใครบอกไม่เจ็บ เจ็บอยู่นะ โห ไปกินนี่เจ็บมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เขา เขาเริ่มระเบิดกันเองแล้วค่ะ นี่ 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 อ้าว ตายไปแล้ว อ้าว อ้าว เวรกรรม อู้ โอ้ เออ โอ้โห เห็นอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้เขาระเบิดเจ็บมากเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเกือบตายเลยเนาะ ถึงว่าตอนนี้เขาจะระเบิดแบบไม่ค่อยเข้าเราเท่าไหร่ก็เหอะ แต่เมื่อกี้เนี้ยเนี่ยน่ากลัวมากๆเลย สวัสดีจ้า อ่า นี่ก็จะเป็น add-on ที่สองนั่นเองค่ะนะเนาะ ก็คือ Beeper นั่นเองนะ แต่โต้ไม่รู้ว่าตามธรรมชาติเราจะมีโอกาสเจอมันหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีรังของเจ้า Beeper ด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงเนี่ยก็ไปดู add-on ที่สามกันเลยเนาะ โอเค แอดออนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ แอดออนกล่องนั่นเองเนาะ ซึ่งกล่องพวกนี้เนี่ยก็จะมีขา แล้วก็เป็นสา- สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้นั่นเอง ซึ่งจะมีเจ้าตัวอะไรบ้างก็มาดูกันเลยค่ะ โอเค เจ้าตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นกล่อง Ender ซึ่งกล่อง Ender เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย อู้ สวัสดีจ้า น้องชอบกินอะไรกันแน่เนี่ย ฮัลโหล โอ้โห น้องมีขาด้วยนะคะทุกคน ฮัลโหล ตามมาเปล่า ไม่ตามใช่ไหม โอ้โห แต่น้องหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ พอมันเป็นกล่อง อุ้ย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 น้องเดินแล้วค่ะ อุ้ย น้องกินลูกตา Ender หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอหาลูกตา Ender เดี๋ยวไหน Ender Ender อยู่ไหน เอ้ย นี่มันแพท Ender ไม่เอา นี่ลูกตา Ender น้องจะกินหรือเปล่า เฮ้ย กินได้เปล่า ไม่กินแฮะ อ๋อ น้องชอบกิน เดี๋ยวเดี๋ยว เราขี่น้องได้ด้วยค่ะ ทุกคน เราขี่น้องได้นะ แต่โตยังไม่สามารถบังคับน้องได้นะ โอ้โห โอ้โห ถือว่าเป็นมอดที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค แหม งั้นเราก็ลองไปดูมอด เอ้ย ลองไปดูตัวอื่นกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ อันนี้จะเป็นกล่องดินค่ะ เป็นกล่องดินในนรกจากป่าสีฟ้า จะมีเจ้าต้นเห็ดสีฟ้าเนี่ยขึ้นอยู่บนหัวน้องนั่นเอง อุ๊ย อันนี้น่ารักมากๆเลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารักไม่แพ้กล่อง Ender เลยนะเนี่ย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเจ้าป่า crimson นั่นเอง โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองเนาะ อื้อหือ ดูน่าเกรงขามมากๆเลย เอาเดินไปแล้ว โอ้โห ดูน่าเกรงขามมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นสีแดงเนี่ย แถมเจ้าเห็ดข้างบนเนี่ยยังเด้งดึงได้ด้วยนะ โอ้โห ไอ้เจ้าเห็ดที่มันเด้งดึงอยู่ข้างบนเนี่ยน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะ โอ้โห โคตรน่ารักเลยอะ แหม ตัวต่อไปนะคะ ก็คือเจ้า redstone นั่นเอง โอ้ หุ้ย อ๋อ ดีมีตัวใหญ่ โอ้ ทำไมน้องตัวเล็กจังเลยอันเนี้ย แต่ก็สามารถเก็บของได้เหมือนกัน เออ ลืมบอกไปเลยนะคะ เจ้าความสามารถ add-on ตัวนี้ก็คือน้องๆทุกตัวเนี่ยสามารถเก็บของได้เหมือนกันเนาะ อื้อหือ น่ารักมากๆเลยอะ ต่อไปก็เป็นเจ้า เอ่อ กล่องธรรมดาใช่ไหม อ่า อันนี้น่าจะเป็นกล่องธรรมดานะคะ แล้วน้องๆเนี่ยกินอะไรกันแน่เนี่ย ลองเอาไม้มาให้น้องๆดูสิ เอ้ย น้องไม่ได้กินไม้เหรอ แล้ว redstone ล่ะ redstone อาจจะชอบก็ได้นะคะ redstone อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอเค ไหนลองให้น้องกิน redstone ดิ อ๋อ จริงด้วยค่ะ เจ้าตัวนี้กิน redstone นี่นี่นี่ เอ้ย น้อง อุ้ย โอ้โห นี่ พี่ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังเดินได้เหรอเนี่ย โอ้โห ดูสิ น้องน่ารักมากๆเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ มา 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 โอ้ย น้องพาเดินไปไหนเนี่ย แหม น่ารักมากๆเลย โอ้โห แอดออนที่เราเอามา เอ่อ แต่ละอันในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน ชอบกันหรือเปล่า อันนี้ก็คือแอดออนสุดท้ายนะคะ ก็คือแอดออนกล่องนั่นเองเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน คลิปในวันนี้นะคะ ชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้โต้อลิสด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนแอดออนทั้งหมดเนี่ยโต้แจกไปใต้คลิปแล้วเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ โอ้โห เจ้าน้องเนี่ยพาเราเดินไปทั่วเลยเนี่ย โอ้โห จะเดินไปไหนกันแน่นะ